จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับ เมื่อกี้โอ้โหดูแล้วสนุกมากๆนะครับ สรุปเราแพ้ไปครับสามต่อสองเซตนะครับ คะแนนก็คือ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า เซตแรกเราชนะก่อนนะครับ เซตที่สอง ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า นะครับ เราก็ชนะนะครับ ส่วนเซตสามเนี่ยเราแพ้ครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับ เซตที่สี่เราก็แพ้ครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ตัดสินกันที่เซตสุดท้ายครับ ก็เราก็แพ้ครับ สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ จบเกมครับ เราแพ้โปแลนด์นะครับ สามต่อสอง เซตนะครับ แต่ว่านัดนี้ครับ มีคนเจ็บครับ น้องพิมพิชยาเจ็บนะครับ เล่นต่อไม่ได้นะครับ ก็เลยเกมมันก็เลยโมเมนตัมมันก็เลยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีน้องๆที่เรียกมาใหม่นะครับ ก็เพิ่งจะได้เล่นนัดนี้นะครับ ยังต้องเอ่ออาศัยทีมเวิร์กนะครับ ต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับ ถึงจะเข้าระบบนะครับ ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องนะครับ เดี๋ยวมาตามข่าวนะครับ ว่าพรุ่งนี้ลงสนามได้หรือเปล่านะครับ โปรแกรมนัดต่อไปครับ พรุ่งนี้ครับ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เวลา หกโมงนะครับ ช่องวันถ่ายทอดสดนะครับ เข้าเวลาก่อน สิบห้า นาที ญี่ปุ่นครับ เจอกับทีมชาติไทยนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตตารางให้ดูนะครับ และนี่ครับเป็นตารางคะแนนนะครับ พี่ไทยของเรานะครับ แข่ง หก นัดนะครับ อัปเดตตอนนี้นะ เราอยู่อันดับ ห้า นะครับ มี สิบสอง แต้มนะครับ แข่ง หก ชนะ สี่ แล้วก็แพ้ สอง นะครับ อ่า ส่วนญี่ปุ่นนี่ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ อันดับอื่นๆก็ดูเอาเลยนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะชนะญี่ปุ่นได้ไหมครับ ญี่ปุ่นนี่จ่าฝูงนะ โอเค